ลองดูลองดู มาเอาเอาลูกโป่งมาเลยนะลูกโป่งมาเร็วนะ
กูไม่ได้พูดอย่างนั้นกูไม่ได้โวยวายเหมือนมึง
โอ้ยไม่เคยมาไง
มามาพร้อมพร้อมเออ เออว่ะ ถอยหน่อย กูว่าเสียงมึงดังกว่ากูอ่ะ
ไม่ไม่อยู่ฝั่งนี้
นั่นแน่ สรุปไอ้อ้ายแม่งดังสุด
ไม่เดี๋ยวอยู่
ไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตัวไหนวะ
มา
ตัวนี้ที่ก่อวางระเบิดยาวอ่ะ
ไอ้ไหนอ๋อ
บล็อกทางบล็อกทาง
โอ้ยที่พูดเลยว่ากูตายตลอดเลยถ้ามึงใช้ตัวเนี้ย
ที่ <laughs> มึงอย่าตายดิ
อ่ะตาต่อไปไอ้ไอ้เลือก
เดี๋ยวไอ้จะเลือกตัววิ่งไวกูจะวิ่งอย่างเดียว
ยังกูยังไม่เลือกนะ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
อันนี้ไอ้เลือกอยู่ไอ้ตัวที่สองอ่ะอ่ะที่สาม
มึงตัวเดิมเหรอมึงตัวเดิม
ตัวเดิมไหนวะ
จรวดมึงเอาซ่อนกล่องวะ <laughs> ได้ลูกโป่งมาแล้วซ่อนกล่อง
ไอ้เหี้ยเหรอกูเขียนนั้นมากเลยกูหาตัวเองไม่เจอ
มาไอ้เมฆไอ้ไอ้เวลาเวลาแม่งใช้เมฆอะลูกโป่งจะหลุดใช่ป่ะ
เออ
อืม
แต่ไม่ลูกโป่งไม่หลุดใช้เมฆ
เมื่อกี้เหมือนกูเลย ตามเมฆไปเหรอไอ้เหี้ยเอาดิโหดนะเว้ย
ตามเมฆไป เอาเมฆแต่มันเดินอืด
อ่าป่าเอาตัวอื่นโกโก
ไปดิ
มึงแหละมึงแหละเหลือมึงเนี่ยทุกคนเขารอ
ไปไปไป เดี๋ยว
มา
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 ไอ้จะไปเอาลูกโป่ง
จะไปเอาลูกโป่ง เหมือนเด็ก
เฮ้ย ชะนีเด็กมากแล้วชะนีชะนีเด็กอะไอตัวสีฟ้านี่แม่งเก่ง
อ๋อ
เฮ้
มา
ไปห้าเท่าตอนนี้
เอ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ลุยล่างข้างบนลุยมาเอ้ยระเบิดไอ
กูเพิ่งเกิดจะระเบิดกู
อ๋อยังยังวางไม่ได้ไอถอยไป พวกมึงลุยบนดิพวกมึงลุยบนดิ
มึงกูลุยบอลอยู่เออเออมึงหลบดิ
เออกูลุย อะไรนะมึงเลยบนเหรอ คืออะไรวะเลยบน
ลุยบอลลุยบอล
ภาษาอะไรวะ
รีบนะ
ไอ้มึงไปทำไมควางระเบิดอยู่ตรงนั้นน่ะ
มึงอย่ารีบมึงอย่ารีบเอ
มันต้องแบบมัน
อ
ไอ้เชี่ย
อ้าวใครลอยใครลอยกูเห็น ใครเลี้ยงลอยวะ
ตาย
ไอ้โคตรเทพ ไอ้ไอ้ไอ้เก็บรองเท้าเก็บรองเท้าเดี๋ยวพี่เก็บรองเท้าก่อนเอ้าไอ้โดนระเบิดกู
แล้ว
ไปแล้วนะกูไปแล้วนะ
ตาย ไอ้มันโดนระเบิดกูตาย
ไปแล้วนะ ขามายุ่งกับกูอ้าวชิบหาย
แล้ว
เออ
ลูกโป่ง ลูกโป่
เออ
งกูไม่ติด
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหลืองไม่ขโมยของเราเหลืองไม่ขโมยของเรา
อ๋อเฮ้ยข้อเสียของอีจรวดคือเวลามันเป็นจรวดอ่ะ
ทำไมเหรอ
มันลูกโป่งมันหลุด
อ๋อใช่ลูกโป่งมันหลุด คือเกาะคือคือเอาไอ้พุ่งก่อนไปเก็บลูกโป่งเอาหลบไอ้หลบไอ้หลบอ้าวชิบหายสารต่อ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 ได้แล้วได้แล้วหนึ่งพอยได้แล้วหนึ่งพอยไอ้เหลืองมันเอาของเราไปฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ไปไป
เอาเหลืองตายของเพื่อน
กูมาแล้วกูมาแล้ว
อ้าว
ป้องกันกูป้องกันกู อย่าปล่อยกูตาย อย่าปล่อยกูตายกูอีกแล้ว
อะไรภาษาอะไรมึงเนี่ย
เฮ้ยมันห้าเท่าแล้วอ่ะ
เออ
มันห้าเท่าอะไรมันยัง ไม่มีใครได้แต้ม
เมื่อกี้ไม่มันเอาของเราคืนไปเออ
เอาเหรอ
เออเมื่อกี้กูเอามาแล้ว
เฮ้ยไอเหลืองไอเหลืองกันไอเหลืองไว้พี่กำลังเข้าชั้นชัยพี่กำลังเข้าชั้นชัยกันเหลืองไว้กันเหลืองไว้
เอ้าแล้วกูมาทำอะไรเนี่ยลูกโป่งไปแล้ว
กันเหลืองโอ้ยพวกมึงไม่กันเหลืองแล้วเหลืองไปแล้วเหลืองเหลืองเหลืองระเบิดยาวเหลืองระเบิดยาวเหลืองระเบิดยาวโดนบล็อกตายห่าเรียกกู
รีบบล็อกมา ไม่โดนอ่ะ
โอ้ยกูทำอะไรเนี่ยกูอยู่ไหนเนี่ยกูยังไม่เกิดใหม่
ไอ้ไอ้มันเอาตัวที่ซ่อนกล่องมาเว้ย skill มันอะคือ skill ไอ้ตัวซ่อนกล่อง
กล่องอะไรอ่ะ
ซ่อนอยู่ในกล่อง
ไออยู่ในไหน
ระวังระวังระวังผีมึงระวัง
เฮ้ย
ไปเอามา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 
ไปแล้ว
เดี๋ยวค่ายเหลืองให้
เอ้าไอ้มึงถืออยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่กูตาย
ทำไมพวกมึงไม่อ๋อไปไปกันให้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 ไอ้เหลือง
อ๋ออย่าปล่อยให้มันมายุ่งกับกู
เออหลบไปหลบไปหลบไปกันไอ้เหลืองให้ไปไปไปกันเหลืองให้กันเหลืองอยู่กันเหลืองอยู่
เออ เร็วบีบีเร็ว
มาแล้วมาแล้วโอเค
บีบีเร็ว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 
ไปไปขโมยลูกต่อไปมาเลยขโมยลูกต่อไปมาไอ้เหลืองมันจะเอาให้ได้เลยโอ้โหไอ้เหลืองไอ้เว้ย
กูตายอีกแล้ว
ไอ้เหลืองตายไปไอ้เหี้ยเหลืองแม่งขยันเอาจังวะ
มันมาแล้ว
ลูกดกเลย
หาไอ้ตายไอ้เหลืองตายตาย
อุ้ยระเบิดใครอะยาว
ระเบิดพี่ระเบิดพี่ระเบิดหนามของพี่
ไป
ตายแล้วกูตายอีกแล้วเนี่ย
ไอ้เหลืองแม่งไม่ตายสักทีวะ
ไปแล้วโอ้อ้าอ้า
เออ
อ้าอ้า
เออ
ตายกูตายกลางทางเลยกูตายกลางทางเลย
เออเอ อ ไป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 เอาระเบิดมาพี่กันให้ไอ้ไอ้ชะนีนี่ใครวะอ้าวชะนีตายว่ะชะนีตาย ไปเอามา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 กันบ้านให้กันบ้านให้
เล่นบีบีใช่ไหม
เฮ้ยระวังระเบิดน้ำระเบิดระเบิดน้ำกู ไอ้เหลืองแม่งมาอีกละ
สิบแล้ว
เร็ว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 ระเบิด กูทำไม แม่เข้าเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเข้าเออ
ไปไปไป เดี๋ยวกูไปเอาต่อกูไปเอาต่อ
เออ
เออ
ไอ้เหี้ย
กูนี่ กูชอบลืมพอพุ่งเผ็ดปุ๊บแม่งไปเลย
ปล่อยระเบิดเลยอ่ะเอ้ยไม่ใช่ปล่อยลูกโป่งเลยมึง
คือพุ่งไปเอาได้แต่พอได้ของแล้วอย่าพุ่งกลับ
มึงอย่าพุ่งมึงอย่าพุ่ง
ไปอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ได้ลูกโป่งแล้วอย่าพุ่งพี่ขอร้อง
ไปอยู่ไหนอ่ะ
ใครขังกูถอยไป ไอ้เหี้ย
เฮ้ยระวังระเบิดเลย
เออเห็นละ
เออเอ้ยกูวางแล้วออกมา
เฮ้ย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 โอ้เกือบเกือบหืม
เยอะ
เงี้ยเฮ้ยเกือบ
ระเบิดหนามมึงอ่ะอันตรายที่ไหน
เฮ้ยเออ
แล้วก็ฆ่าตัวตายด้วยเรียบร้อย
ไอ้บินขึ้นบ้านเลยเมื่อกี้ เก็บรองเท้าดิจะได้วิ่งเร็วๆ
เก็บแล้ว
อ๋อเต็มแล้วฮะเต็มแล้วฮะ เอาหนามกูไปเลย
เดี๋ยว
อ้าวใครเร็วจัดอะเร็วจัด
อยู่ไหนกูอ่ะอยู่ไหน
มึงล่วงไปแล้วมึงมึงวิ่งเร็วจัดเมื่อกี้ ไอเหลืองนี่แม่งเอาเหลืองตายว่ะขังเหลืองขังเหลืองเรียบร้อยไอเหลืองมามามาไอ้มาไอ้มาไอ้มาพี่กันบ้านให้เอา
โอ๊ยกินคู่เลย
มึงจะไปไหนเนี่ยมึงจะหลวดไปไหน
เออเออมึงกลับมาเออมึงกลับมาก่อนเออนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยตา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 ย
กูตายกูยังไม่ฟื้นเลย
จริงเหรอกูไปแล้วกูไปเอาลูกโป่ง
ไอ้ชนีสีฟ้านี่แม่ง ไอ้อายแม่งวิ่งเร็วไปไหนวะลอยไปแล้ววิ่งเร็วจัด
กูก็กูลอยได้อ่ะวิ่งถือลูกโป่งอยู่อ้าว
เอาเหรอระวังระเบิดพี่ ระเบิดกู
ไอ้ห้าเท่าแล้วเนี่ย
ยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่กันบ้านเองเดี๋ยวพี่กันบ้านเองไปเอาระเบิดนะ
ไปกูไปแล้ว กูไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ค่ายเหลืองเอง
อันนี้มึงใช่ไหม อย่ามาวางใส่กูดิ
วิกูไม่ใช่กู
เฮ้ย
เฮ้ยระวังระวัง
อยู่ข้างล่าง พี่บีระวังเร็ว
เร็ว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 กูไป
ระเบิดพี่เบิร์ด
เอาขามันเออดิ
แล้วกูไปแล้วเฮ้ยกูไปแล้วกูถึงแล้ว
ไอเหลืองมึงตายดิ
เร็วเร็วเร็วเฮ้ยมันมันจะมาเอาเราอีกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่มันได้ทีละลูกมันได้ทีละลูกตอนนี้ไอเหลืองมันถืออยู่พี่ต้องฆ่าไอเหลืองให้ได้
กูไปอีกแล้วกูไปอีกแล้ว
คือตอน
ไปแล้วกันให้กูด้วยกูมาแล้ว
คือตอนเนี้ย ตอนเนี้ย
กูมาแล้วบล็อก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 
ไอเหลืองมันหนีพี่ไม่ได้เว้ย
บล็อกบล็อกสิวะ ระวังบล็อกเออ
บล็อกแล้ว เฮ้ยมันไปมันหนีพี่เบิร์ดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ต่อยระเบิดหนีได้ มึง เหลืองนี่แม่งดิจิตอลจังวะแม่งหลบเนียนชิบหาย เฮ้ยเอ้าใครวางระเบิดน้ำใส่กู ไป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 เอามาไปเอามาไปเอามาไปเอามา เอาทีมมันหมดเลยทีเราตายหมดเลย
เออกูกูรอฟื้นอยู่ กูมาแล้วกูมาแล้ว
มึง ปะ
อุ้ยไอ้ระเบิดพี่เบิร์ดอะกลัว
อุ้ยอ้ายกูมาแล้ว
เออสวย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 ครับผมสวยครับสวยครับใครแม่งพุ่งไปเอาลูกโป่งวะ
กู
อย่างเทพระเบิดน้ำ เอาสานต่อสานต่อสานต่อ
เอาติดลูกโป่งไว้กลางทาง
สานต่อภารกิจสานต่อภารกิจเอ้ยดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลเข้าเว้ย
ไปเร็ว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  ไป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 
อีชะนีกูไม่ให้มึงหรอก
ไปไปกูไปแล้วกูไปใหม่แล้วกูไปใหม่แล้ว
อีชะนีเหลืองอีชะนีเหลืองอีชะนีเหลือง
กูไปใหม่แล้ว
ไอ้อยู่ไหนวะน่ะ
ชะชะนีเหลืองขโมยลูกโป่งเรา
กูได้แล้วกูได้แล้ว ไม่เป็นไรกูได้ลูกโป่งมาแล้ว
ระวังน้ำน้ำ
เออกูก็เห็นอยู่พอกูหลบปุ๊บเจออีกลูก
เหลืองตาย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 เรียบร้อยเอาคืนได้แล้ว
ไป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 กูไปแล้วกูถึงแล้วไป
เออดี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 นี่เอาทั้งแถบกู
ต่อ ต่อ
อีอีชะนีฟ้า
ไอ
อยากได้ระเบิดเพิ่มว่ะไปไหนหมดวะ
โอ๊ย
ของพี่เหมือนจะเก็บได้ห้าลูก
ไปกู standby รออยู่ฝั่งนี้
มาชะนีเหลืองแดก
ไป กูบินอีกแล้ว
อ้าวกูบิน เฮ้ยเฮ้ยไม่เว้ยเราชนะแล้วเราชนะแล้ว
เออเราชนะ
เราชนะแล้วมันไม่ทัน
ไว้วิ่งทำไมวิ่งทำไมวิ่งกันอยู่สามตัวพวกกูตายหมดแล้ว
โอ้ กาก ง่าย
เหนื่อยอ่ะ
ง่ายง่ายง่ายมากเลย
หมูหมูหมูมากแดกหมูเลย
เพื่อ easy ครับผม